สวัสดีนี้เฮามาทุกๆคนด้วยละกันวันนี้เกมเป๋าตุงเราอยู่กับ Lucky New Year นะมังแปลเป็นไทยก็โชคดีวังปีใหม่นั่งเองอ่าปากกันเลยอ่าว่าเอาชงมาเจ็ดร้อยสิบแปดบาทไปอ่างอ่างเป็นภาษาไทยว่าว่าพวกลืออ่างได้ไปอ่างกันก่อนละกลางว่าจะปรับเบรกละกลางปักอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทแล้วก็ออโต้ไปเสพทีอ่าเกมเป๋าตุงใครผ่านไปผ่านมาเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อัวรวยละกันอัวจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปฝากไว้หน่อยนะอ่ามาเกมนี้เป็นเกมแนวจริงๆอีกแล้วนะว่าชอบหยิบเกมแนวจริงมาเล่นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันเป็นคงจริงนะเพราะว่าอัวเป็นคงจริงมาหากิ้งอยู่ในเมืองไทย มาเกี่ยวกันอ่ะไปกันต่อเลยละกันนะทุงเอามาไม่มากไม่หมายกลางหาเงินกับสล็อกไม่จำเป็นต้องลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเป็นสิบล้านนะลงแค่ร้อยสองร้อยก็พอแล้วนี่มังมาไหมอะไรมังมาว่าโคมไฟมามาแม่โคมไฟมาก็โทยังคุยไม่เท่าไหร่เลยโคมไฟมาเท่าไหร่ มันต้องหมุนอีก ขอให้มันหมุนตกเก้าสิบ เก้าสิบเนี่ยหมุนอีกสามรอบ หมุนอีกไหมมามาหนึ่งร้อยสามสิบห้าหมุนอีกสามรอบ โอ้โหมามาเยอะเลยทีนี้มันเหลือสามช่องแล้ว เหลือสามช่อง ไม่มา มาไม่มาไม่ ไม่มา ฝากกดไลค์ให้อัวรวยละกังนะ ไม่มาอ๋อแต่มังดูดูจากเลขแล้วน่าจะเยอะอยู่นี่ไงมังนับแล้วหนึ่งพัน หนึ่งพันกว่าสองพันกว่าแล้ว สองพันเจ็ดร้อยนี่มังมาเลี้ยวเซ็งชาชาแนลเลยมังมาโอ้ เกมนี้บอกเลยว่าทำให้คงดูนังเป๋าตุงแน่นอนถ้าอยากเล่นแล้วก็แอคมาที่ลิงก์ใต้ล่างได้เลยนะว่าไปกล่องละกังและเจอกันคลิปหน้านะ ถ้าพวกรู้อย่ารวยนะแอคมาเลยละกลางลิงก์ใต้ล่างกดไลค์กดแชร์ให้อัวด้วยละกลางนะไปก่อนละกากีนางว่ะ